สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมภ์ที่เป็นโสดนะคะสำหรับทีมโสดมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์ในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักของชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่ยังไม่ได้ทำนะคะ รออีกนิดนึงนะคะทำช้านิดนึงเดือนนี้ทำช้าตลอดอะ อ่ะมาชาวราศีกุมภ์คะ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม สิบ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ อ่ะ โอเค รอด สิบสาม กุมภาพันธ์นะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม คือชาวราศีกุมภ์ค่ะ อ่ะ มาดูกันเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุมภ์ที่เป็นโสด ความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ตัวตนก่อนเลยนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ Nine of Cups Nine of Cups คือการมีเสน่ห์ การโปรยเสน่ห์ ความเจ้าชู้เล็กๆ อ่า คุณจะพบเจอความเจ้าชู้ค่ะ ไม่รู้ใครเจ้าชู้ อาจจะเป็นคุณเองหรืออาจจะเป็นเขา เพราะมันเป็นเรื่องของภาพรวมของความรักนะ ตัวคุณเองอาจจะพบเจอเรื่องที่รู้สึกว่าเหมือนถูกโปรยเสน่ห์ หรือตัวคุณเองได้โปรยเสน่ห์ มันคือคือความเจ้าชู้เล็กๆ และยังไม่พอ มันมี The Devil อยู่ในสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นให้ระวังนะในช่วงนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไพ่ให้หมดก่อน ก็คือมีไพ่เจ็ดถ้วยอีกใบหนึ่ง อ่า ในสภาพแวดล้อมและตัวตนของคุณ คุณจะพบเจอกับความเจ้าชู้ การได้โปรยเสน่ห์ การมีความสุขกับการโปรยเสน่ห์ แล้วก็เรื่องความรักที่ผิดศีลธรรมนะ The Devil คือความรักที่ไม่ถูกคันลองคองธรรม หรือการที่โหยหาในความรู้สึกที่ต้องการ มีความใคร่ มีความอยากพบเจอ อยากกอด อยากจูบรูปไล้อะไรประมาณนี้ เออ มันเป็นเรื่องของโลกี เรียกว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยนี่หมายถึงการที่คนบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมี เนี่ยไพ่สามใบเนี้ยพอมันมีไพ่เจ็ดถ้วยด้วยนะมันจะบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมมีเสน่ห์มากมีคนมาสนอกสนใจเยอะมากคุณอาจจะโปรยเสน่ห์เก่งในช่วงนี้โดยไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันมีคนมาสนใจเองแล้วสิ่งที่เราทำออกไปคนอาจจะรู้สึกว่าเราโปรยเสน่ห์แล้วก็ดันมีความ โลกีสูงฟีโรโมนมันสูงในช่วงเดือนมกราคมนะคะให้ระวังอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องเสน่ห์ไม่มีปัญหาคุณมีมันเองหรืออาจจะพบเจอคนบางคนที่มีลักษณะเป็นแบบเนี้ยเออและก็ให้ระวังอย่างหนึ่งว่ามันมี The Devil กับเอ่อ Knight of Cups เนี่ยแล้วก็เรื่องนี้การเปย์การเอาอกเอาใจการดูแลเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงว่าคุณจะพบเจอกับใครบางคน ที่อาจจะ ให้ระวังเรื่องรักซ้อนให้ระวังเรื่องที่เขามาเพียงแค่ความรักที่ฉาบฉวยให้ระวังเขาตื้อคุณมากๆดูเหมือนจะตื้อสุดๆแล้วก็ดันกลายเป็นอาจจะมีเรื่องผิดศีลธรรมกันเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือให้ดูสักนิดนึงว่ามันผิดศีลธรรมถึงขั้นมีมือที่สามไหมเพราะในไพ่นี้ยังไม่ได้บอกนะว่ามีมือที่สามแต่ว่าอาจจะเป็นแค่แบบเรื่องโลกีเฉยๆอะเรื่องที่คุณอาจจะไปแบบอยากอยากที่จะมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับใครสักคนหรือเขาอาจจะตื้อมากๆที่ทำให้แบบคุณต้องแบบรู้สึกแหมช่วงนี้ฉันมีเสน่ห์ทางเพศเหลือเกินอะไรแบบนี้นะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันชาวราศีกุมนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกไปกว่าทุกๆเดือนในเดือนมกราคมจะมีลักษณะเป็นแบบนี้สำหรับชาวโสดและไพ่บทสรุปเราเป็นอย่างไรบ้างไพ่บทสรุปนะเป็น King of Swords King of Swords คือคุณเองหงุดหงิดค่ะ หรือเขาอาจจะหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในท่ามกลางสิ่งที่พูดมาทั้งหมดตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงบางทีแบบการที่เรา สนใจใครมากๆมันทำให้อารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยชาวราศีกุมจะเป็นแบบนี้ใครบางคนอาจจะมาทำให้ใจคุณน่ะขึ้นลงได้ง่ายอ่อนไหวไปตามความรู้สึกที่เกี่ยวกับเขาที่มีกับเขาแต่โดยรวมไม่ต้องห่วงค่ะชาวราศีกุมคะคุณยังโสดอยู่ค่ะไพ่โสดคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเพียงแต่คุณจะพบเจอกับสิ่งสิ่งนี้ในเดือนมกราคมแต่คุณยังโสดอยู่และเขายังไม่ใช่แฟนคุณและคุณยังไม่ใช่แฟนเขาอะนะคะดีใจด้วยนะคะซึ่งบางคนอาจจะไม่ดีใจเมื่อเห็นไพ่ใบนี้ทั้งหมดดูดีหมดเลยเหมือนจะได้สละโสดแต่อ้าวยังโสดอยู่นะคะชาวราศีกุมคะเอาเป็นว่าดูเหมือนเดือนมกราคมคุณจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่าเฮอริเคนอ่ะเหมือนเฮ้ยวันนี้แบบเขากระตุ้นทำให้เราโมโหเราก็โมโหวันนี้เขาทำให้เรามีความสุขเรามีความสุขมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆคลั่งๆนิดนึงแถมมี The Devil ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มค่ะว่าคุณจะเข้าไปหลงอยู่ในความรู้สึกหลงไหลอยู่เยอะพอสมควรเพราะเขาดูมีเสน่ห์พอสมควรด้วยเพราะไพ่แห่งเสน่ห์เนี่ยขึ้นมาที่ตัวตนเลยนะเขาเป็นคนที่ดู ดูแบบ ถ้าเป็นผู้ชายนะก็คือเป็นผู้ชายที่โปรยเสน่ห์เป็นผู้ชายเจ้าสำอางเป็นผู้ชายที่ดูดูน่าค้นหาดูน่าหลงไหลแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เลยอ่ะคุณจะพบเจอกับคนคนนี้และแถมเขายังเอาอกเอาใจเก่งด้วยนะชาวราศีกุมอ่ะโอเคไม่แปลกที่เราจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตามเขาเพราะว่าเขาดูน่าดึงดูดซะเหลือเกินแล้วก็มาดูกันต่อว่าแล้วเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะคนที่เข้ามาหาชาวราศีกุมในช่วงเดือนมกราคมมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Justice แปลว่าเขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะหรืออาจจะทำงานในวงการของความยุติธรรมเช่นทหารตำรวจทนาย อืมอะไรได้อีกล่ะที่เกี่ยวกับพวกนี้ ทหารตำรวจทนายกรมราชทัณฑ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกฎหมายเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าหน่วยงานย่อยๆหรือทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรมหรือเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงนะคะอ่ะหรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลและเขาเองเขารู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างไว้ดีที่สุดแล้วเกี่ยวกับความรักเขารอดูค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาเป็นคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเขาจะรีบแก้ไขทันทีเขารู้สึกเขาจะช่วงเดือนมกราคมเขาจะเป็นคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้วยความเกรี้ยวกราดเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจไปเลยเออถ้าไม่ดีไม่ชอบไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเขาก็เป็นคนที่เก็บความหงุดหงิดเอาไว้ในใจเยอะพอสมควรค่ะอ่ะอันนี้คือตัวตนของเขาและไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่สี่ไม้สี่ดาบ ซึ่งไพ่นี้ไม่ดีเลยในเรื่องของความรักเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะพักความสัมพันธ์เขาอาจจะอยากแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขา การที่เขาต้องการจะแก้ไขปัญหาเขาแสดงออกด้วยการไม่ยอมและเกรี้ยวกราดใส่ การไม่ลดลาวาสอกการไม่ยอมใดๆทั้งสิ้นและแน่นอนมันอาจจะนำพามาสู่การพักความสัมพันธ์นะอันนี้เตือนไว้เฉยๆเขามีลักษณะเป็นแบบนี้มาดูกันต่อว่าแล้วถ้าชาวราศีกุมไม่อยากโสดแล้วอยากมีคู่ต้องทำตัวอย่างไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าให้คุณสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆในแบบของคุณให้คุณใช้ความจริงใจของคุณนั่นแหละมันจะดีที่สุดทุกอย่างมันจะผ่านไปเองนะคะไพ่ไพ่พ้นวิกฤตไพ่แห่งวิกฤตแล้วก็ไพ่ถ้วยแห่งความจริงใจขึ้นมาด้วยแล้วก็ไพ่แห่งการสร้างความสัมพันธ์แปดเหรียญก็ขึ้นมาแต่ไพ่บทสรุปดันเป็นไพ่พักความสัมพันธ์เหมือนกันไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าคืออุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะกันละหองละแหงเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาเตือนว่า ถ้าคุณไม่อยากโสดนะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆละหองละแหงนี่แหละ ที่มันจะนำพามาสู่การพักพักความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีกุมภ์ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาชอบที่คุณเป็นคนรู้หน้าที่คุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีมากๆ คุณเป็นคนรู้หน้าที่ทำทุกอย่างดี perfect เกี่ยวกับหน้าที่ของคุณไม่ว่าหน้าที่เกี่ยวกับการงาน หรือหน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวหน้าที่ต่างๆในทุกสถานะคุณทำได้ดีมากๆ และแถมคุณยังเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม คุณเป็นคนเรียบร้อยน่ารักพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักประมาณนี้แล้วก็อยู่ในกรอบแล้วก็มีชีวิตที่เรียบง่ายคุณมีความสุขของคุณคือคุณเป็นคนดีและรู้หน้าที่อะแค่นี้มันก็ดีมากๆแล้ว แต่เขาก็รู้แหละว่าความรักครั้งนี้มันยังเป็นความรักที่เหมือนเราตกหลุมรักกันแล้วมันยังไม่ได้มั่นคงมากนักเขารู้นะว่ามันเป็นแบบนี้และก็นี่ค่ะไพ่สองใบนี้ขึ้นมาไพ่ตัวตนไพ่ของการทะเลาะกันละหองละแหงอีกแล้วแล้วก็ไพ่บทสรุปเป็นการทะเลาะกันแบบใช้ปากเสียงใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนดีนะแต่ว่าให้เตือนชาวราศีกุมภ์ถ้ามันจะไม่ขยับไปไหนก็เพราะว่าการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆและการใช้อารมณ์นี่แหละค่ะที่มันจะยังทำให้คุณกับเขาไม่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแฟนได้นะคะชาวราศีกุมภ์อ่ะอย่างไรก็ตามนะคะ The Devil ที่มาในตอนแรกแล้วก็ Knight of Cups มันดูมีเสน่ห์มากๆนะคะเอาเป็นว่าชาวราศีกุมภ์จะมีเสน่ห์ในช่วงเดือนมกราคมก็แล้วกันค่ะส่วนจะผ่านไปได้ถึงกลายเป็นแฟนไหมนั่นก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ